มาเปิดคลิปก่อนฮะ
อ๋อน้ำมันแห้ง
มาสวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้ผมสิพาพี่น้องไปนานะครับ ขนาดนั้นละคือทางไปนาเฮาไปลุยเดี๋ยว ใส่เกียร์ตามกันนะครับ ไปครับผม ฝนตกเบิดคืน นี่ครับ ทางไปนา อันถุงขาวๆอยู่ข้างหน้านี่คือถุงขยะเด้อพี่น้องเด้อ จะเอาไปทิมอยู่ เถียงหน้าพุ่นละนี่นะครับทางไปนาลุย นี่
ฝั่ง
ครับ นี่แหละครับเขาเอ่ยมาทางไปนาครับ
ของคนหนึ่งที่ฉัน ของคนที่เห็นฝั่งนี้
ไป ลุย นี่คือทางไปนาเฮา นี่อย่าง ยินในสันเดน้ำมันเต็มเนาะ ไปครับ <laughs> ฝนตกเบิดคืนนะพี่น้อง อันนี้เพิ่งเศร้านี่ก็เลยมาหน้าหน่อยครับได้ข่าวว่า น้ำ ล้นหน้า
ต้องมาไปปั่นคู่
คือปั่นฝนจะไปปั่นคู่ท่าน ไปนี่คือบรรยากาศ ข้างๆพี่น้องมึงเลยเด้อ สวยงาม ถ้าไปนาพี่น้องเป็นยังสี่วะครับ <laughs> ใส่เกียร์ น้ำไหลดี กัดเสาะถนนไปละ นี่ครับเลี้ยวต่อครับผมนี่ทางไปนาเขาไม่ต้องยังสี
ตามไม่ไปตาม
ลุย
ไม่รู้ว่า
<laughs>
ถ้าตาม มันเห็น
ลองใส่เกียร์ตามก่อน นะครับ
ตามอย่างเดียว
ลุยยูฮู
ไป ไม่ถึงหอดเลย
ยูฮู จนไพ่ครับเอ้ย
หาจุดมีความเร็ว
ทางไปนาครับโอ้โห
ใช่ว่า
โอ้
โอ้เห็ดที่ที่เนาะเป็นของจริง
เอาครับ หาเก็บเห็ดอีหยังมันลอยน้ำน้ำไปแต่เห็ด
โอ้โห
ไป
มันเล่าเองคือว่าไม่ถูก
<laughs> จะคนยางหายังไม่เห็น ขี่รถแล้วเห็นเห็ดสัน ข้างในพี่น้องนี่เอา ขอบก่อนเนาะเฮาเรียมขอบไปก่อนครับ
ขอบไม่นะ
อ้าว ยังบ่หอดนะครับไปอีก ไปอีกครับไปอีก
ของที่ดีๆอยากฝาก
ใช้เฟอร์นิเจอร์ผู้ใดมาขายของเยอะนี่
ตายอย่างเดียว ถึงตายอย่างเดียว
มาใส่อย่างเดียวผู้ใดขายของนี่สั่งบ่เฮา
เราคิดว่าตายไปแล้วไม่ต้องคิด
<laughs> เห็นโตต้นกะเพราอยู่หันเดี๋ยวจะมาเก็บของเพิ่นอยู่ นี่ต้นเดียว
ไม่ได้
โอ้ ไปครับไปครับ โอ้สูงขยะยังอยู่เว้ยสุดยอดเลยไปฮะ ทางไปนา สองข้างทางนี่จะมีแต่น้ำด้วยครับ
น้ำตลอดเลย
น้ำไหลน้ำไหล ไป
ตั้งใจ
จัดการกันยังล่ะไปอย่างเดียว
แต่ว่าที่มาเราจะเห็นมันอยู่ที่ถึงหลอกมันเนาะ มันออกมา
เฮ้ยน้ำเขายังเขียวเลย ลุย
มันถึงหน้าเราเขาจะไป ก็เราจะต้อง
อ้าวโอเคแล้วครับผมไปเรื่อยๆ หน้าอีสานบ้านเฮาจะเป็นหน้าโคกซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้เป็นแบบว่าหน้าแถวแบบ คือจังภูมิภาคทางอื่นเนาะ อีสานเขาจะเป็นจังซี่ล่ะ หน้าเทิงโคกนะ หน้าในป่าก็ว่าได้ครับผมไป
มันไม่เหลืออะไรมาก
นี่ว่า ทางเป็นจังซี่ครับ จะมาได้แบบว่า รถมอไซค์ครับรถใหญ่กับมาได้กัน แต่ขี้ตมจะไหล มาแล้วก็ต้องไปล้างแน่ครับ แล้วมอไซค์บุกรถ
หาที่ดี
เฉพาะเวฟสุดยอดเลย อ้าวเนี่ยครับมาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่เถียงนาครับผมเดี๋ยวเรา มาจอดไว้แถวนี้นี่ครับคือเถียงนาอีสาน
ที่ไม่เป็นหนึ่งที่ไม่เป็น
อันนี้บ่
มันจมก็จะเอาไปหา
เอาจอดก่อน
มันลม
เรียบร้อย มาให้มาหน้าคือเก่า โอเคครับผมพาพี่น้องขี่รถมาหน้าแล้วนะครับผมถึงหน้าแล้วเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอย่างแน่เดี๋ยวไปติดตามกันคลิปต่อไปครับผมไปขอบคุณครับ